ตลาดหุ้นที่ผันผวนแบบนี้หลายคนบอกกลัวขาดทุนนะคะ วันนี้เฟิร์นมีเคล็ดลับง่ายๆที่จะลดการขาดทุนให้กับพอร์ตของคุณได้ค่ะ ลงทุนนิยมวันนี้นะคะ อย่าชวนมาบริหารพอร์ตกันสักหน่อยค่ะ เพราะว่าช่วงที่ตลาดหุ้นผันผวนแบบนี้หลายคนรู้สึกว่าไม่อยากให้พอร์ตตัวแดงเยอะเกินไปนะคะ วันนี้เฟิร์นเลยมีเคล็ดลับจริงๆเนี่ยไม่ใช่ถือว่าเป็นเคล็ดลับหรอกแต่ว่าเป็นกลยุทธ์ในการบริหารพอร์ตให้เราลดการขาดทุนได้นะคะ นั่นก็คือการกระจายการลงทุนอย่างมีหลักการนะคะเฟิร์นจะมีกราฟิกสามตัวให้ดูนะคะสำหรับใครที่เสี่ยงได้ต่ำเสี่ยงได้ปานกลาง แล้วก็เสี่ยงได้สูงนะคะ อยากจะแสดงให้เห็นว่าในความเป็นจริงแล้วถ้าเราแค่ผสมสินทรัพย์บางประเภทที่แตกต่างไปจากสินทรัพย์ที่มีอยู่ทั้งหมดในพอร์ตเนี่ยก็จะช่วยลดการขาดทุนให้กับพอร์ตของเราด้วยทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเดี๋ยวไปดูกราฟิกแต่ละอันกันค่ะเริ่มจากนักลงทุนทั่วไปก่อนละกันนะคะที่อาจจะไม่ได้กระจายความเสี่ยงนะคะอาจจะไม่รู้นะคะว่านั่นคือความเสี่ยงที่สำคัญที่สุดค่ะเพราะสมมตินะคะถ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคุณลงทุนในหุ้นเพียงอย่างเดียวหรือไม่ก็ลงทุนในหุ้นประเภทใดประเภทเดียวหรือไม่ก็ในทวีปใดทวีปหนึ่งเนี่ยนะคะถ้าสมมติเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นทำให้หุ้นนั้นปรับตัวลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอร์ตของคุณก็จะขาดทุนทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเรื่องทั่วไปที่หลายคนอาจเผชิญอยู่ค่ะแต่กลยุทธ์ที่เฟิร์นอยากจะมาแนะนำนะคะเพื่อที่จะลดผลขาดทุนนั้นก็คือการเพิ่มสัดส่วนของสินทรัพย์ที่ต่างประเภทกันเข้าไปในพอร์ตการลงทุนค่ะสมมติคุณมีหุ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะคุณอาจจะปรับหุ้นลงเหลือเพียงแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่รับความเสี่ยงได้สูงส่วนอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นก็ใส่พวกตราสารหนี้พันธบัตรหรือไม่ก็สินทรัพย์ทางเลือกลงไปหน่อยเพื่อกระจายการลงทุนค่ะทีนี้ถ้าเกิดเหตุการณ์เดียวกันขึ้นคือหุ้นปรับตัวลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็แปลว่าส่วนที่คุณจะขาดทุนนั้นคุณจะขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในพอร์ตการลงทุนเท่านั้นดังนั้นสุดที่แล้วนะคะพอร์ตของคุณจะขาดทุนแค่ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะและทำให้สัดส่วนของเงินลงทุนยังเหลืออยู่ หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าการกระจายลงทุนใส่สินทรัพย์อื่นๆเพิ่มมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ลดผลขาดทุนไปได้ไม่น้อยทีเดียวนะคะแต่สำหรับใครนะคะที่อยากจะกระจายการลงทุนเพิ่มขึ้นเพื่อลดผลขาดทุนมากขึ้นนะคะก็ลองใช้แบบ portfolio ที่เป็นความเสี่ยงปานกลางก็ได้ค่ะนั่นคือหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สินทรัพย์อื่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นจริงเนี่ยถ้าหุ้นขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็เท่ากับเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตการลงทุนดังนั้นเงิน หนึ่งร้อย บาทที่เรามีในพอร์ตก็จะหายไป ยี่สิบห้า บาทยังเหลืออยู่ เจ็ดสิบห้า บาทนะคะไม่ใช่หายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราลงทุนเพียงแค่หุ้นอย่างเดียวค่ะแต่ใครที่อาจจะรับความเสี่ยงได้ต่ำหน่อยนะคะคุณอาจจะปรับพอร์ตเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะคะแล้วมีสัดส่วนของสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพียงเท่านี้นะคะถ้าหุ้นเนี่ยปรับตัวร่วงลงมาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอร์ตของคุณจะได้รับผลกระทบเพียงแค่ สิบ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ นั่นเท่ากับว่าโดยรวมแล้ว หนึ่งร้อย บาทเนี่ยเงินของคุณก็จะหายไปแค่ สิบสองบาทห้าสิบ สตางค์ หรือว่ายังเหลืออยู่ แปดสิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะสรุปกลยุทธ์ในการลดผลขาดทุนนะคะก็คือเพิ่มสินทรัพย์ที่ต่างประเภทกันเข้าไปในพอร์ตลงทุนของเรานั่นเองนะคะ อย่ามั่นใจจนเกินไปทุ่มหมดหน้าตักกับสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่ง หรือหุ้นตัวใดหุ้นตัวหนึ่งนะคะ การกระจายการลงทุนให้ผลที่ดีเสมอ แต่ว่าก็อย่าถึงขั้นกระจายมากจนเกินไป และที่สำคัญไปกว่านั้นต้องรู้ด้วยนะคะว่าเรากระจายการลงทุนไปยังสินทรัพย์ประเภทไหน การเคลื่อนไหวขึ้นลงของสินทรัพย์นั้นเป็นอย่างไรนะคะ และนั่นก็คือกลยุทธ์ที่นำมาฝากกันสำหรับแฟนๆลงทุนนิยมในวันนี้ค่ะ